สวัสดีครับอยู่กับช่อง supertham นะครับผม ลงคลิปวันเสาร์นะครับ เจอกันนะครับผมโปรดติดตามเยอะๆนะครับผมวันเสาร์มีอะไรมาดูกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปที่เขาใหญ่ ถ้าผมมีทำคลิป เดี๋ยวผมลงให้นะครับพรุ่งนี้ แล้วก็วันเสาร์มีอะไร เดี๋ยวดูกัน วันเสาร์ผมไปเที่ยวอะไรมาดูกัน คลิปมันจะเป็นอะไร เจอกันวันเสาร์ เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวก่อนนะครับ เจอกันวันเสาร์ ลงคลิปได้วันอาทิตย์นะครับ เจอกันครับ ใครรอติดตามชม ช่วยกันต่อช่วยกันกดติดตาม จะได้ดูคลิปวันเสาร์ตามทันนะครับ ที่ผมทุกครั้งที่ผมลงไป การติดตามของคุณมันจะแจ้งเตือนนะครับผม มันจะมีกระดิ่งนะครับผม นะครับผม พอเปิด YouTube มาครับผม มีกระดิ่งนะครับ แล้วอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีคนมีค่าค่าค้นหานะครับ แล้วก็กดไปที่รูปกระดิ่ง นั่นแหละ คุณได้เห็นคลิปผม ถ้าคุณติดตามนะครับผม ใครยังไม่ติดตาม ช่วยกันรีบติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ อีก ไม่ถึงกี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถึงสามร้อยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดช่อง supertham นะครับผม บ๊ายบาย เจอกันวันเสาร์ครับผม บ๊ายบาย